ในสมัยหนึ่ง ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ได้เกิดเรื่องราวถกเถียงกันในหมู่สงฆ์ถึงเรื่องวินัยสงฆ์ของภิกษุผู้เลี้ยงมารดารูปหนึ่ง ภิกษุที่ว่านี้เมื่อออกบวชในพุทธศาสนา ก็ไม่สามารถปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังได้ เพราะต้องคอยมาปรนนิบัติผู้เป็นมารดาที่อาศัยอยู่ในบ้านตามลำพัง โยมแม่ แข็งใจลุกขึ้นมาทานข้าวปลาซะหน่อยเถอะ ขอบใจลูกเอ้ย แม่น่ะแก่แล้ว ร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง เป็นภาระของพระจริงๆเลย แทนที่จะได้ปฏิบัติธรรม กลับต้องมาดูแลแม่ซะงั้น โยมแม่อย่าพูดเช่นนั้นเลย ลูกมีหน้าที่ต้องดูแลแม่อยู่แล้ว ดูสิ ท่านภิกษุรูปนี้กลับไปบ้านอีกแล้ว คงเป็นห่วงแม่เขานั่นแหละ นี่ก็คงจะเอาข้าวปลาอาหารไปให้ละมั้งเนี่ย แล้วอย่างนี้ไม่ผิดวินัยสงฆ์หรือท่าน เมื่อพระศาสดาทราบเรื่อง ก็ทรงตรัสกับภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย อย่าถือโทษภิกษุรูปนี้เลย แม้ในกาลก่อน เขาก็เคยปรนนิบัติผู้เป็นมารดามาดั่งเช่นภพนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่า มาตุโสกะชาดก ดังนี้ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีพญาช้างเผือก ขาวปลอด มีรูปร่างสวยงาม มีช้าง 80,000 เชือกเป็นบริวาร ตามเรามาเถอะ วันนี้เราจะนำทางพวกเจ้าเข้าไปหาผลไม้ที่ริมป่า ดีจังเลย ผลไม้แถบนี้ข้ากินมาหมดแล้ว อยากกินที่อื่นบ้าง กินจนจะหมดป่าอยู่แล้วเจ้าน่ะ ท่านพญาช้าง ข้าว่าทิ้งยายช้างไว้ที่ในป่านี้เถอะ ขืนพาไปผลไม้ด้านโน้นคงหมดป่ากันพอดี แหม ที่เจ้าล่ะ กินจนไม่เหลือให้ช้างตัวอื่นได้กินบ้างเลย เอาละเอาละ พวกเจ้าอย่าทะเลาะกันอีกเลย เสียงดังไปเดี๋ยวสัตว์ตัวอื่นๆเขาจะตกใจกันหมด พญาช้างเผือกตัวนี้ มีความกตัญญูรู้คุณมารดา ทุกครั้งที่ออกหาอาหาร ก็จะนำกลับมาให้มารดาที่ตาบอดกินเสมอ ผลไม้สดพวกนี้แม่คงชอบ รสหวานดีนัก เก็บเอาไปฝากแม่เยอะๆดีกว่า เราจะอยู่ดูแลฝูงที่นี่ รบกวนพวกเจ้าช่วยนำผลไม้เหล่านี้ไปให้แม่ของเราด้วยนะ ได้เลยท่านพญาช้าง เรายินดีช่วยเหลือท่านอยู่แล้ว นั่นใช่ไหม ผลไม้ที่ท่านจะฝากไปให้แม่ท่านน่ะ อุ๊ย น่ากินทั้งนั้นเลยนะ ท่านแม่คงจะชอบใจ ขอบใจพวกเจ้ามาก เดินทางกันดีๆล่ะ ผลไม้รสหวานเหล่านั้น แทนที่จะเป็นอาหารให้แก่ช้างตาบอด แต่ก็ถูกช้างบริวารที่นำอาหารมากินเสียระหว่างทาง ผลไม้นี่รสหวานจริงๆเลยนะ ข้านี่ชอบจริงๆเลย แต่ผลไม้พวกนี้เนี่ย ท่านพญาช้างน่ะ ให้พวกเรานำไปให้แม่ของท่านนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เดินทางมาตั้งไกลก็ต้องมีหิวกันบ้างแหละ ท่านพญาช้างคงเข้าใจพวกเราดี ใช่ใช่ใช่ กินไปเหอะนะ กลัวนักก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวข้ากินเอง หวานปาก เมื่อพญาช้างกลับมาพบว่า มารดาไม่ได้อาหาร ก็คิดจะละจากโขลงเพื่อเลี้ยงดูมารดา นี่ แม่ไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่ลูกไปเลยหรือ ไม่น่าเลย ในเมื่อเป็นหัวหน้าโขลงแล้ว ลูกไม่สามารถดูแลแม่ได้ งั้นเราก็ออกจากโขลงกันเถอะ ลูกจะพาแม่ไปอยู่ที่ชายป่าด้านโน้น เราจะอยู่ด้วยกันตามลำพังก็พอนะแม่ แม่เป็นภาระของเจ้าจริงๆ แม่น่าจะตายตายไปซะ เจ้าจะได้อยู่อย่างสบาย แม่อย่าพูดอย่างนี้เลย ลูกอยากดูแลแม่ ไม่ได้เป็นภาระอะไรของลูกเลย แม่สบายใจเถอะ ในขณะที่ช้างเชือกอื่นกำลังหลับพักผ่อนกัน พญาช้างก็แอบพาช้างมารดาหนีออกจากโขลงไปอยู่ที่เชิงเขา แล้วให้มารดาพักอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง แม่จ๊ะ เรารีบหนีไปกันเถอะ ก่อนที่ช้างเชือกอื่นจะตื่นขึ้นมาซะก่อน จ้า เจ้าก็ระวังระวังนะ รีบๆมันอันตรายนะลูก พญาช้าง พาแม่ช้างตาบอด เดินทางมาถึงถ้ำในป่าแห่งหนึ่ง ก็ตกลงใจอยู่ในถ้ำแห่งนี้ แม่นอนพักอยู่ในถ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกจะไปหาผลไม้มาให้กิน ดีเหมือนกัน เดินทางมาไกล แม่ชักเหนื่อยเหมือนกัน พญาช้างกับแม่อาศัยอยู่ในป่าเพียงลำพัง ดำรงชีวิตด้วยความสงบสุข จนอยู่มาวันหนึ่ง มีพรานป่าชาวพาราณสีคนหนึ่ง นั่งร้องไห้อยู่ในป่า เพราะเข้าป่ามาแล้วหลงทางออกจากป่าไม่ได้ ทำไมท่านถึงมานั่งร้องไห้ในป่านี้ล่ะ โอ้ย ตายตาย นี่เราหลงทางซะแล้วนะสิ โอ้ย เดินวนเวียนอยู่ในป่านี้ตั้ง 2-3 วันแล้ว ยังหาทางออกไม่ได้เลย อุ้ย ไปทางไหนกันวะเนี่ย อย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลย เราจะพาท่านออกไปเอง โดยความเมตตากรุณา พญาช้างจึงนำทางนายพรานออกจากป่า แต่ฝ่ายพรานเมื่อพบช้างที่สวยงามอย่างพญาช้าง ก็คิดแผนร้าย ว้าว ช้างเชือกนี้ รูปร่างสูงใหญ่สง่างามจริงๆ ถ้าเรานำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชา เราต้องได้รับทรัพย์ตอบแทนเป็นอย่างมากมายแน่ รวยแน่คราวนี้ ช่วงนี้ในวังกำลังต้องการช้างงามอยู่พอดี หักกิ่งไม้วางไว้เป็นทางดีกว่า จะได้ให้คนในวังตามมาจับช้างเผือกนี้ได้ ฉลาดจริงๆเลยนะเราเนี่ย ในสมัยนั้น ช้างมงคลของพระราชาได้ตายลง พระราชาจึงมีรับสั่งให้ตีกลองร้องประกาศ ให้คนที่มีช้างงามมาถวาย ประกาศ ประกาศ ประกาศจากพระราชา บัดนี้ช้างมงคลของพระราชาได้เสียชีวิตแล้ว ราษฎรคนไหนมีช้างงามมาถวาย จะได้รับรางวัลอย่างงาม
นายพรานเมื่อออกจากป่าได้แล้ว ก็รีบนำเรื่องช้างงามมาทูลต่อพระราชา เพื่อหวังได้รางวัล พระราชาเมื่อทราบแล้ว ก็ปรารถนาจะครอบครองพญาช้างนั้น จึงให้นายควานช้าง พร้อมบริวาร ติดตามนายพรานไปจับพญาช้างไปถวาย
เร็วๆเข้าเถอะท่านควานช้าง เดี๋ยวช้างเผือกนั่นน่ะ จะหนีไปอยู่ที่อื่นซะก่อน แล้วช้างที่เจ้าว่าน่ะ งามจริงหรือเปล่า ไม่ใช่หลอกให้ข้ามาเสียเวลาแน่นะ โอ้ยอย่าให้พูดเลยนายท่าน ถ้าท่านเห็นแล้ว ท่านจะตกใจ
นายพรานนำทางควานช้างและบริวารมาจนถึงสระน้ำแห่งหนึ่งในป่า ขณะนั้นพญาช้างกำลังกินน้ำอยู่ในสระ
นั่นไงนั่นไง ท่านควานช้าง ช้างเผือกที่ว่าอยู่ตรงนั้นไง
นายควานช้างเมื่อพบพญาช้างแล้วก็ถูกใจมาก
โอ้โห ช้างเผือกเชือกนี้ช่างสง่างามเหมือนที่จะบอกจริงๆ นี่แหละ ช้างมงคลที่เหมาะสมเคียงคู่กับพระราชา
เมื่อพญาช้างเห็นนายพรานกลับมาพร้อมผู้คนอีกกลุ่มใหญ่ ก็รู้ว่าภัยจะมาถึงตัว แต่ก็สู้ไม่ได้ ยอมให้ควานช้างนำตัวไปในเมืองพาราณสี
โธ่ เราโดนจับอย่างนี้ แล้วใครจะมาดูแลแม่ล่ะ
ฝ่ายช้างมารดาเมื่อไม่เห็นลูกกลับมา ก็ได้แต่คร่ำครวญคิดถึงลูก
ลูกข้าป่านนี้ยังไม่กลับมา สงสัยจะถูกพระราชาหรือมหาอำมาตย์จับตัวไปเสียแล้ว จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
เมื่อควานช้างพาพญาช้างมาถึงเมือง ก็โปรพรมน้ำหอมพญาช้าง ประดับเครื่องทรง และนำไปไว้ที่โรงช้างรอให้พระราชาลงมาทอดพระเนตร
อ้าว ช่วยกันหน่อย เป็นบุญของเจ้าแล้วนะ ต่อไปนี้เจ้าจะได้รับใช้พระราชาแล้ว
เมื่อควานช้างนำความขึ้นกราบทูล พระราชาก็ทรงนำอาหารรสดีต่างๆ มาให้พญาช้าง
พญาช้างผู้ประเสริฐ เชิญกินอาหารเสียก่อนเถิด เราดีใจที่ได้เจ้ามาเป็นช้างมงคล ต่อไปนี้เจ้าก็ถวายตัวทำงานให้เราเถิด
พญาช้างเมื่อเห็นอาหารดีๆ ก็คิดถึงมารดาไม่ยอมกินอาหารนั้น
ป่านนี้แม่คงหิวแล้ว โถ่เอ้ย จะทำยังไงดีนี่ พญาช้าง เจ้ากังวลอะไรเหรอ ทำไมเจ้าไม่ยอมกินอาหารที่เรานำมาให้ล่ะ หม่อมฉันเป็นห่วงนางช้างผู้เป็นมารดา นางตาบอดไม่มีใครดูแล ป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
พระราชาเมื่อฟังแล้วก็เกิดความเศร้าใจ มีรับสั่งให้ปล่อยพญาช้าง
พญาช้างนี้เลี้ยงดูมารดาตาบอดอยู่ในป่า ท่านทั้งหลายปล่อยเข้าไปเถอะ
พญาช้างเมื่อถูกปล่อยตัว ก็รีบกลับไปยังถ้ำที่มารดานอนอยู่ เมื่อไปถึงก็รีบนำน้ำในสระมาราดตัวมารดาที่นอนร่างกายผายผอม เพราะไม่ได้กินอาหารมาแล้ว7 วัน
โธ่ แม่คงทรมานมากสินะ ไม่ได้ทานอะไรมาตั้ง7 วัน ผิวก็แห้งแตก น้ำเนี่ยคงช่วยให้แม่สดชื่นขึ้นมาได้บ้างนะจ๊ะ
ช้างมารดาเมื่อถูกน้ำราดตัวก็ตกใจ เกิดความวิตก
เกิดอะไรขึ้น น้ำมาจากไหนกัน จะทำยังไงดี ลูกก็ไม่อยู่ด้วย แม่จ๊ะ อย่ากลัวไปเลย นี่ลูกเอง ลูกกลับมาแล้ว พระราชาผู้ทรงธรรมได้ปล่อยให้ลูกออกมาแล้วจ้าโอ้ ลูกรักของแม่ เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าปลอดภัยดีใช่ไหม ลูกปลอดภัยดีแม่ ไม่มีใครทำอันตรายแก่ลูกเลย เขาจับลูกไปเพื่อให้ไปรับใช้พระราชา แต่เมื่อพระราชาทรงทราบว่าลูกต้องดูแลแม่ พระองค์ก็ปล่อยให้ลูกกลับมาจ้า ขอให้พระองค์มีพระชนยืนนาน ที่กรุณาปล่อยลูกของแม่มา
ฝ่ายพระราชาที่เลื่อมใสในความกตัญญูของพญาช้าง มีรับสั่งให้ตั้งอาหารไว้เพื่อพญาช้างและมารดาเป็นประจำ ตั้งแต่วันที่ปล่อยพญาช้างไป
เอา กินกันเยอะๆเลยนะ ผลไม้พวกนี้รสดีทั้งนั้นเลย เป็นพระมหากรุณาธิคุณแท้ๆ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเถิด
เพื่อเทิดทูนความกตัญญูของพญาช้าง พระราชาจึงรับสั่งให้สร้างรูปเหมือนพญาช้าง จัดงานฉลองช้างขึ้นเป็นประจำทุกปี
เจ้าต้องเป็นเด็กกตัญญูเหมือนพระยาช้างนะลูก เจ้าแม่ ลูกจะรักแม่เหมือนท่านพระยาช้างรักแม่ของเขานะคะ
การต่อมาแม่ช้างก็สิ้นอายุไข พญาช้างจึงตัดสินใจเข้าไปในเมือง ถวายตัวรับใช้พระราชาจนสิ้นชีวิต